หน่อย สเวตมาหน่อยสเวตมา ตามมาว่าคุณบาส
เขาเกตแล้วเขาเกตแล้ว
ลงเสาลงเสาเอ็นเกตใครลงเสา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 มา
เขาไม่ได้วอล์กขึ้นโชกนะ
โอเคโอเควอล์กเสามาไหลอินมาไหล ไม่มันอยู่หน้าเราเนี่ยโอเคเอ็นเกตอีท
เจอ
3 2 1เฉพาะปฏิหนึ่งเอ็นเกตอีทชั้นโอเคแบ็คแบ็คแบ็คเวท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 รับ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 ปฏิสองปฏิสองเอ็นเกตเอ็นเกตเอ็นเกตอีทใน5 4 3 2 1เฉพาะปฏิสองเกตอีทชั้นโลอีทชั้นโลอีทชั้นโลแบ็คเวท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 มาแบ็คเวทมาแบ็คเวทมา
ใครขึ้นทางเดิมใครขึ้นทางเดิม
แบ็คเวทแบ็คเวทแบ็คนอตเวทมานอตเวทมา
เขาเหมือนเขาเอ็นเกตนะเมื่อกี้ไม่รู้หรือเปล่า
เก็บลังเก็บลังเก็บลังเก็บ
โอ้ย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 โอเค โอเคโฮไหลไหลเวทมาไหลเวทมาไหลเวทมาทำผมมาไหลไปไหนกันนะ
เขายังโฮอยู่นะ
เวทเวทเวท
ฮัลโหลที่ผมจะไม่มาแล้วโอเคผมนี่โอเคโฮโฮโฮไว้โฮ ไหลไหลไหลเวทมาไหลเวทมาไหล
เขาลุกเขาลุกเขาลุกเขาวอล์กเวสเขากดหัวไหน เขากดหัวไหน
เขาจะเอาไฮก
เขาเกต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 รับหน่อยรับหน่อยรับรับรับ
รับแล้ว
ไหลมาไหลมาลุกอีทแชโลอีทแชโลแทงใน5 4 3 2 1ฟูลเกตอีทแชโลแทงอีทแชโลแทงแบ็คแบ็คเวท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 ไหลไหลไหลเวทขึ้นชกไปรับรับรับ
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
เขามีสองเกต
เขาเกตแล้วนะเขาเกตแล้วนะเขาเกตแล้วนะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยคือชกไม่ได้มันถาม
ไม่เขาวอล์กเขาวอล์ก
หน้าหน่อยคิวหน้าหน่อย
หน่อย
รับรับไหลไหลเว้นมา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 
เวทเวทฮัลโหลดูชอน้อย
ถอยมาถอยมาถอยมาถอย
เวทเวท
เวทมาเวทเวทเบ็ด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 เวท เราสารจะเล่นยังจะได้คงให้กัน โอเคไหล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 ไม่ไหลไม่โอเคโอเค
เขากดหัวไหนเขากดหัวไหนเขากดหัวไหน
แจ็คชาโล
โอ้ลุกมาดีไปลุกมาดีไปลุกมาดีไปไม่เก็บยัง
เก็บแล้วในเกตหนึ่งครับ
นะหัวแอดเอ็นเกตนะหัวแอดฟูลเกตนี้นะ5 4 3 1หัวแอดฟูลเกตนี้หัวแอดฟูลเกตนี้คาแทง
เขามีสองเกตนะเขามีสองเกตนะ
แค่หัวแอดแค่หัวแอดหัวแอดรีไปหัวแอดรีไปหัวแอดรีไปโอ้โหไว้โอ้ไว้หัวแอดรีไป สวยสวยสวย
สวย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 
โอ้ยไหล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 เว้นมาไหลเว้นมาไหลเว้นมา
ขอการลุ้นขอการลุ้นขอการลุ้นเขาลุกคอเกตเขาลุกคอเกตรับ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 ข้างหน้ารับข้างหน้า
ต้องสวนแล้วต้องสวนแล้ว
ไหลอีทมาไหลอีทมาฟูลเขตอีทใน5 4 3 2 1ฟูลเขตอีทจะใช่ด้วยไหมฟูลเขตอีทฟูลเขตอีทฟูลเขตอีท
กูไม่ใช่รวบไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
โทษผมเปิดรูปไปให้ไหลไหล
เวส
เวทเวทเวทจำเวท
มาไหลเวทมาไหลเวทมาผม
เขาลุกเขาลุกเขาลุกคอเกตรับหน้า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 
โฮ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 ไว้ไหลไหลไหลเวทมาโอเคอีกกี่วิมีเป็นได้กี่วิบอกหน่อยบอกหน่อย
7 วิ
รวบผมพร้อมรวบผมพร้อม
2 วิของผม2 วิ
โฮโฮที่แอด
ต้องเบ็ด
ที่หัวแอดเอ็นเกต5 4 3 2 1เอ็นเกตอีทที่แอดเอ็นเกตอีท สวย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 
เฮ้ยเขาเกตเหมือนกันเขาเกตเหมือนกันข้างบนน่ะ
ทำไมเป็นลูกกองนะโอเคไหลไหลไหลไว้มา
หัวรีหัวรีหัว
โฮไว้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 
อย่าสเปซเยอะอย่าสเปซเยอะ
เมื่อกี้เราห่างกัน
ลุก
ไหลสเวตมา
มองนะเขามองนะ
สเวตมาไหลสเวตมาไหลสเวตมา
เขาจะเอาข้างหน้าเรื่อยๆเขาจะเอาข้างหน้าเรื่อยๆรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
เห็นแล้ว
ตีวันวันในเกตนี้นะ5 4 3 2 1คัดแทงอีคัดแทงอีต้องผมต้องผมต้องผม
ต้องถอยต้องถอยไกลต้องถอยไว้ต้องถอยไว้
แบ็คเวทแบ็คเวทไคเวทไคเวท
เตรียมรับที่
โอ้ยที่บอมเข้า โอ้ยที่บอมเข้า
ตีบอมใครเยอะใครเยอะใครเยอะ
สเวตมา
เอนเกตอีก8วิเอนเกตอีก8วิ
เขามองเขามองเขามองรับรับรับเตรียมรับเลยเตรียมรับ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 รับ
รับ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 
เฮ้ย
โอเคนี่ โอเคโอเคโอเคไหลไหลไหลน็อตมาลุกน็อตที่สองไอเกียรน็อตใน5 4 3 2 1ที่สองเกียรน็อตที่สองเกียรน็อตโอเคแบ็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 คสเวตแบ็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 คสเวตสเวตแบ็ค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 สเวตโอเค
ดูในเราอ่ะ
รับหน้า
เขาลุกเขาลุก
รับหน้า
เขาเขา
ชโลชโล5 4 3 2 1ชโลคัดแทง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 โอเคแบ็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 คสเวตแบ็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 คสเวตดีพีเอสเมื่อกี้ช้ามากแบ็คสเวต
เฮ้ยมีคน
ลุกเขาลุกเขาลุกเขาลุก
แบ็คสเวตแบ็คสเวต
ชาโลรับชาโลหน่อยรับชาโลหน่อย
เกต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 
โฮไว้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 ที่สองพร้อมยังที่สองพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
ที่สองไหลไหลไหลมาไหลมาที่สองเกตนี้ใน5 4 3 2 1ที่สองเกตอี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 แบ็ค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 สเวตแบ็ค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 สเวตเตรียมรับหน้าเตรียมรับหน้าเตรียมหน้ารับหน้า
เขาลุกเขาลุก
รับรับรับ
รับหน้ารับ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 โอ้โหโอ้โหที่สองเกตอีไหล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 เวทมาไหลเวทมาที่สองเกตอีนะที่เอ้ยที่หนึ่งเกตอีนะห้า ขัดแทงขัดแทงให้ผมเลย5 4 3 2 1ขัดแทงผมขัดแทงผมตัวเดียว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 ขัดขัดขัดคิวคิวไหลเวทมาไหลเวทมาไหลเวทมาไหลเวท
ตาต้องเคาน์เตอร์
กลับมากลับมา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ที่สอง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 เกตห้า 4 3 2 1ที่สองเกตนี้ที่สองเกตนี้สวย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 
เฮียเจแม่งลงตลอด
ทีนี้เราได้เจมันไม่เป็นไร
แบ็คเวทแบ็คเวทแบ็คเวท
เฮ้ยเฮ้ยไททันไททันสควอตไททันไททันออเบสไททัน
ต้องขึ้นน็อตต้องขึ้นน็อตต้องขึ้นน็อต
ไททันออเบสไททันออเบส
ใส่น็อตเวทมาใส่น็อตเวทมาใส่น็อต
เสาตาม
เขาถอด
ขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อตให้เก้า
ไหลไหลไหลเวทให้เก้าเวทให้
เก้าไม้เก้าสวย
เก้าให้เก้า
แกงเซอร์เห็นแม่งถอยเหมือนกันมันถอยเหมือนกันมันไม่เกตเราเลย
ไหลน็อตดิมาไหล
เออเอามีได้เอามีได้
ไหลน็อตดิมา
รับหน้าด้วย
เขาหลังเขา
รับหน้ารับหน้ารับหน้าโอเคไหลไหลไหลดิมาไหลไหลดิมาไหลไหลมาไหลไหลมาระวังระวังระวังโฮไว้โฮไว้โฮไว้
โฮยโฮยที่บอมเล่น
โฮโฮโฮ
แม่งรู้ไอ้สับ
สวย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 โฮไว้โฮไว้
เออ
ไททันออสไททันออสไททันออส
ไหลน็อตดิมาไหลน็อตดิมา
ต้อง
ไหลน็อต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 มา
มันเล็งเราอย่างเดียวเลยไททันอ่ะเล็งเรามันเล็ง
ใช่ใช่
มาไหลน็อตดิมา
มีบ๊อบ
เช็ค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 บอมน็อตไว้หน่อยต้องเดินอย่างเดียวก่อนตาเดินอย่างเดียวก่อน
ไหลน็อตดิมาไหลน็อตดิ
เอาแทงคนนึงไปหาข้อมูลเลย
เดี๋ยวไป
ตอน21 ตอน21%
ไหลไหลไหลมาไหลไหลมา
ไททันเล็งไททันเล็งไททันเล็ง
ระวังระวังน็อตเวสน็อตเวส
ไหลน็อตดิมาไหลจงโชกมาลงโชกมา
ลงโชกลงโชกลงโชกหน่อยลงโชก
ลุ้นกัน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 
สวยสวยสวยลงมาลงมาลงมาสวยสวย
เคาน์เตอร์เกตเคาน์เตอร์เกตเสาเวทนะ5 4 2 2 1เคาน์เตอร์เกตเสาเวท ใครมันเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เกตเลยเคาน์เตอร์เกตเลยสวยสวยสวยแต่ไหนไหนไปไหนไหนไปโลซันเอ็นเกตเวสสวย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 
โหได้โหได้โหได้โห
โอ้โหโหสวยจัด
บ๊อบสควอต
ดูเสาหน่อยดูเสาหน่อยดูเสาให้หน่อยแทงดูเสาหน่อย
กลับมาบล็อกเสาไหลกลับมาบล็อกเสาบล็อกเสา
ดูเสาหน่อย
บล็อกเสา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 
เอาเก่งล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 ง
ไหลไหลน็อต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 รับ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 
เก่งคิว22%อ้อมไปทางอีท
ไหลน็อตไหลน็อตไหลน็อต
ระวังระวัง3คิวนะ3คิวนะสควอต
ไหลน็อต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 เวสน็อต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 เวสไหลน็อตเวสมาไหลน็อตเวสมาโอเคไหลน็อตมาไหลน็อตมาไหลน็อต
สควอตอยู่หลังเกนเตอร์
เดินหาชกเลยตัดเดินหาชก
ผมดูไหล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 ขึ้นมาน็อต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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นที่สองพันเลยอีกคน
สควอตอ้อมอีทสควอตอ้อมอีทไปอ้อมอีทอ้อมอีทของบ๊อบไปออนปิงฟ้า
เขาตามมาเรื่อยๆเขาตามมาเรื่อยๆเอ้ยทีเล็กยืนทำอะไรอ่ะ
อย่าช้าครับเดินตามช็อตมา
ดูไททันให้ด้วยนะดูไททันมันอ้อมอีทนะมันจะขึ้นบนนะมันจะขึ้น
อาเคนอาเคนลังบัฟคนข้างหลังอาเคนลังบัฟคนข้างหลัง
ทางอีนะ
มาไหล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 
ระวังระวังมันลุกมันลุกมันลุก
วันจีนด้วย
โอเคมันถอยมันถอย
สควอตดินมาตรงนี้
ไหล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 
สควอตดินมาน็อตเวส
ที่ไหนนะ
น็อตอีทออนปิงฟ้าปิงฟ้าปิงฟ้าหมุนอยู่หมุนอยู่พอเริ่มอยู่นี่พอเริ่ม
ไหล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 เว้นมาไหลเว้นมา
ไม่ได้เข้าหลังเราไม่ได้เข้าหลังเรา
เวส
น็อตอีทน็อตน็อตน็อตระวังน็อต
เซตไหม
ดิสมาแล้วนะดิสมาแล้วนะ
ให้เซต
ลงสเวตมาลงสเวตมา
เซาเวสลงเซาเวสลงเซาเวส
สเวตลง
หน้าชนตรงนี้ชงนี้ชงนี้ชงนี้ระวัง
ลงมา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 ลง
มันลุกมันลุกเร็วๆตรงชกเร็วๆถอยถอยเร็วๆ
รีบลงรีบลงรีบลง
กัดลุ้นวางกัดลุ้น
สวย
ไหลไหลไหลเราอีทมาไหลสเวต
ไปดูอีทให้คนหนึ่ง
ดูหน่อยดูอีทหน่อย
ถอยมาถอยมาถอยมา
เออตัดต้องไว้โซก่อนต้องไว้โซ
มันเกตมันเกต
ไหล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 น็อตเว้นนะไหลไหล
กูเซ็ต
เดี๋ยวไปดูหลังให้เดี๋ยวดูหลัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รอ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 เตรียมรับเตรียมรับโฮโฮโฮไหลเวทมาไหลเวทมาไหลเวทมารับรับรับ
รับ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 เฮ้ยเขาพลาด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 
น็อตเวทน็อตเวทฟูนเกตน็อตเวทนะฮะ4 3 2 1ฟูนเกตน็อตเวทฟูนเกตน็อตเวทไว้มัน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 
สวย
ไหลน็อตไหลน็อตมา
หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยรับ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 
ขึ้นโชก ขึ้นโชกมาขึ้นโชกมา
รับรับรับไหลน็อตขึ้นชกไหลน็อตฮิตไหล
แก๊งเตอร์รีบอะแก๊งเตอร์ไม่ลุม
ฮิวเพื่อน
โอ้ขึ้นโชกแล้วคิวดับเบิลขึ้นโชกแล้วคิวดับเบิล
ขอฮิวเพื่อนขอฮิว
โอ้โหโชกรับหน้า
รับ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 
รับรับรับโหได้โหได้โหได้
รับรับโฮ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 ไหลไหลไหล
แก๊งเตอร์ออกไปแล้วนะแก๊งเตอร์โซนออกไปแล้ว
เราหนึ่ง
โอเคไหล
ไม่เห็นไททันนะไททันอยู่ไหน
เดี๋ยวเราหนึ่งหนึ่งกับวันจีละ
สู้ได้แล้วสู้ได้แล้วตัด
1 1 1 1 1ครับวัน
ไอ้มันบอกมันรีบมันบอกมัน
กัดลุ้นกัดลุ้น
โอเคขอการรู้ตรงไหลนาทีมาโอเคโฮโฮไว้โฮไว้ไหลไหล
เฮ้ย
ฮะ
เบ็ดไหมเบ็ดเบ็ดไหมแล้วมันเอาจีเอเซตไหม
ไม่ต้องไม่ต้องโอเคเดี๋ยวให้เราซ้ายเล่นรอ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 โอ้โห
มันยืนไกลอะไฮกาวดินเทอรี่อะ
แบ็ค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 ระวังระวังมันเคาน์เตอร์ระวังเคาน์เตอร์ปฏิสองเป็นเกตล่างชกใน5 4 3 2 1ปฏิสองปฏิสองเกตล่างชกโอ้โหเฮ้ยแบ็ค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 ระวังระวังเตรียมรับนะเตรียมรับนะเตรียมรับนะรับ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 
สวยสวย
เกตใน5 4 3 2 1 2 2ล่างชกสองล่างชกสองล่างชก สวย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 แบ็ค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 สวยจัดสวยจัดแบ็คแบ็คแบ็ค
ขับหน่อย
เยอะเยอะ
รับแล้วรับแล้วรับแล้วรับ
สวย
มอนเดี๋ยวมอน
โหไว้โหไว้มันจะมุดโหไว้โหไว้
โอ้ยโอ้ย
สารเร็ว
ตัวซ้ายตัวซ้าย
สวยสวยสวยโอ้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 ย
ไปแล้วยังนะเขายังไม่ไว้นะ
รอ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 
มันยังโหอยู่มันแค่ดึงมันแค่ดึงออก
เบ็ดได้ที่สองเบ็ดได้
ที่หนึ่ง damage โอเคโอเคโอ้โหโอ้ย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 
ขอ
ไม่ได้แล้วต้องเล่นเกียรติเดี๋ยวเราตัด
โอเคได้ได้ที่ผม damage ไม่พอเหมือนกันโอเคโอเครอโอเคผมดูผมมันอยู่ไหนไหลไหลลงจกมา
เขา walk west เขา walk west เขา walk
จกมาไหลไหลเสามาไหลเสาอินมาไหลเสา
เขา walk สเวสเขา walk สเวสเขา take space ให้กลางเขา take space ให้กลาง
สวินมาไหลสวินมาไหลสวินมาสวิน
เขาเล่นเทอรี่ครับ
เขาเล่นเทอรี่
มันอยู่ในเทอรี่
ใช่ใช่
อย่าไป
เขา walk มาเรื่อยๆเขา walk ออกมาแล้วเขา walk ออกมาแล้ว
สวินมาสวินสวินมาสวินมา
บ๊อบนี่คือเวล99นะ
สวินมาสวินมาแล้วไหลไหลเว้นมามันไม่เข้าเหรอโอเคไหลเว้นมา
มอสทำเฮียอะไรมอสมานี่
ไหลไหลเสามาไหลเสามาไหลเสามาอย่าให้มันเล่นเทอรี่ไหลเสามาไหลเสาขึ้นให้กาวมาขึ้นให้กาวเสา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 
เวล9เป็นแรดนี่
ขึ้นให้กาวเสามา
โอ้มัน
เขา walk มาหาแล้วนะเขา walk มาแล้วนะ
คิวเคลียร์หมอบเคลียร์หมอบ
มันเยอะอยู่อะ
เคลียร์หมอบเคลียร์หมอบ
เขา walk มาหน้าชนหน้าชนหน้าชน
ลุกเวสลุกเวสนี่เขตเวสแชโล5 4 3 2 1คัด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 แทงคัดแทงเคโลโอ้แบ็ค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 เซาแบ็ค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 เซารับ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 ที่บอมรับรับที่บอมรับรับที่บอมรับไหลเสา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 มาไหลเสามาอย่ากองนั้นอย่ากองนั้นไหลเสามา
ลองบนเทอรี่ลองบนเทอรี่นะลองบนเทอรี่นะ
มีบอมในเทอรี่แล้ว
สวิตมาสวิตมาเสามาเสามาเสามาโอ้ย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 ไหลเสามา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 คิว W ตัวนี้เลยดิหมอบไปทางเนี่ยมาตามปะ
เหมือนจะไม่
ไม่ตาม
เล่นตลอดเลย
24%นะอยู่ในเทอรี่อ่ะเขาอยู่ในเทอรี่เลย
ลองอะไรเอ่ยแต่แม่งนี้
ระวังเวล99เบนล็อก
ไหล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 มาไหลไหลมาลงมาล่างโชว์
ไอ้เวล9มันเด็กเช่าเราไม่ใช่หรอไม่มันเบนล็อกอะฆ่ามันได้ปะมันเบนล็อกเรา
ฆ่าเลยฆ่าเลยมันเลเวล99ไปเอาเดิมไปคิวฆ่าเลย
อะไรครับ
ฆ่าเลย
เอาไททัน
สวยสวย
มาตรงรถนะ
ไหลไหล
ท่าน
ไหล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 เกตน็อต
อยู่กลางถนนนะตอนปิงพี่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 หนึ่งจอหนึ่งจอหนึ่งจอ แต่ว่าไอเขียนคิวยังอยู่ในเทอรี่ดินเมาส์อยู่
ไหลไหลไหลมาโฮไว้โฮไว้ข้างหลังเดี๋ยวตามไม่ทันไหลไหลซ้ำมาไหลซ้ำมาไหลซ้ำ
หยกสเกล
สองจอ
ไหลซ้ำมาสวินมาไหลสวินมา
99มันจะจับเรา
มาขึ้นโชว์มาสวินมามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไอที่ชนนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อยู่ข้างล่าง
อยู่นอตเวสอยู่นอตเวส
ล่างเราล่างเราล่าง
ล่าง
ไหลซ้ำมาไหลซ้ำมา
อ๋อหมดเลยหมดเลยหมดเลยสองคิว
อยู่จากที่เรามาอยู่
เขียนคิวอ้อมเวสนะเขียนคิวอ้อมเวสไททันอยู่ข้างถนน เอาเวสมาปิงปิงซ้าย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 เวสเวสมันแยกกันมันแยกกันมันแยกกัน
มันแยกกันมันแยกกัน
โอเคโอเคโอเค
มันออนอยู่มันออนอยู่
ลุกเวสลุกเวสลุกเวสเคลียร์เวส
แต่ท่านอยู่ไกลแต่ท่านช่วยไม่ได้แต่ท่านช่วยไม่ได้เลยแต่ท่านไกลมากแต่ท่านออกอีกไกล
เคลียร์ไหลเสามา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 ไหลเสา
แต่ท่านหัวจะขึ้นชก
เสาเสา
แต่ท่านจะขึ้นชก
ไททันขึ้นชกมาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เสาตรงเสาตรง
แต่ท่านขึ้นชกนอนอีมาแล้ว
มาได้แล้วข้างหน้า
คีดูคีดูคีดูไหลเสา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 
มาได้แล้วข้างหน้าถอยมาได้แล้ว
แต่ท่านเอาเวทหินเอาเวทหินเอาเวทหิน
เสาเวสเสา
เวสเสาเวสเสาเวส
เวสเสาเวสเสาเวสโฮโฮไว้โฮไว้
โหดูช็อตน้อย
เขาเลิก
โฮไว้โฮไว้ลูกน็อตฮัลโหลโฮไว้ลูกน็อต
อุ้ยสวยสวย
5 4 3 2 1ฟูเกตน็อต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 สวยแบ็คเซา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 ด่วนเสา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 เสาเวสด่วนเสาเวส
แต่ท่านจะมีเกตอยู่นอนอี
ไหลเสาเวสไหลเสาไหลเสา
เวสเสาเวส
ไหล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 เสามาไหลเสามาเสามา
เอาเกตไททันเกตแล้วไททันเกตรับหน่อย
วืดแล้ว
โฮโฮ
แต่ท่านวืดสวนได้นะ
โฮโฮไว้โฮไว้โฮไว้สวิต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 คลายคลายหน่อยขายเสาตรงตรงตามผมมาตามมาตามผมมาเสาเสาเสา
เสา
เสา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 รับรับรับ
เสารับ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 ไหลเสาโฮไว้โฮไว้ลูกน็อตลูกน็อตรอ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 ลูกน็อตฟูลเกตน็อตห้ารอ4 3
กันลุ้นกันลุ้น
2 1ฟูลเกตน็อตฟูลเกตน็อตฟูลเกตน็อต
พามันพามัน
ไอ้เหี้ยผมโดนขัดไหลเสามาไหลเสามาไหลเสามา
ลองเวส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 
ที่บอมอยู่เวส
เสาตรงตรงเสาตรงตรงเสาตรงตรงโฮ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 เคลียร์เวสหน่อยเคลียร์เวสหน่อยเคลียร์หน่อยสวยโฮไว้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 ไหลเสาโฮโฮเสาเดี๋ยวซานโฮโฮไปโฮไว้โฮลูกเวสรอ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 ตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้ไหลไหลเวสมาไหลเวสมาไหลเวสมา
แต่ท่านอยู่นอตไกลแต่ท่านอยู่นอตไกล
รอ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 ลูกน็อตเวส
เป็นไททันไกล
จับไปหน่อยจับหน่อยลูกเวสฟูเกตเวสห้าสี่
แทงดูน็อตอีนิดนึงแทงดูน็อตอีนิดนึงเกล
สวยสวยสวยเหยียบเหยียบมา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 มัน
อ้อมหลังหินขึ้นน็อตตรงน็อตตรงเราคือ
โอ้โหเฮ้ยคันคันลุกตรงนี้ไปน็อตนี้มาไหนน็อตนี้มาคีดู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 ไหนน็อตนี้มาน็อตนี้มา
น็อตอีน็อตอีคือซอสเลยนั่น
น็อตนี้รอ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 
โฮไว้โฮไว้
โฮไว้โฮไว้ลูกอีทลุกน็อตอีทไปนะลูกน็อตอีทไปนะจับหน่อยจับหน่อยไหลน็อตอีทมาตรงตรงน็อตอีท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 ตรงตรงจับหน่อยจับหน่อยฟูลเขตน็อตอีทห้ารอ4 3 2 1
เอาให้หมด
ฟูลเขต
เอาให้หมด
สวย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 
กรุ๊ปหน่อยหรือกรุ๊ปหน่อย
กุ้มหน่อยผมอยู่ตรงปีนะผมอยู่ตรงปีนะ
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โดนบอลสวนไปแล้ว
เรียบร้อยสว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 ยมูฟอิทมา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 โฮไว้โฮไอ้ยี่มันอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย
รีบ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 
รีบครับมันขึ้นมาเลย
โอเคจับจับจับ
จับเลยแล้วจับเลย
จับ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 
เอาโปรฟิตเอาโปรฟิต
มาช่วยผมมันปิงนะดุม
ปิงปิงปิง
ปิง
รอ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 
รอเตอรี่เขาเตอรี่เขา
แบ็กอดี้แบ็กอเดอร์ให้ตัวหนักไม่ได้หนักที่หมายทำกีฬา
ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปไปไปมาจบแล้ว
เดอร์ผมอยู่จุดปิงช่วยหน่อยครับ
ปิงแดงใช่ป่ะแต่
นี่เนี่ยข้ามันข้ามันข้ามันก็ด้วย
ชื่อพวกนี้แม่งเอาจริงได้จัด
ไหนมันตกลงมันคิวเดียวกันใช่ไหมตะกี้นี้
มัน
มันเหมือนแบบเซตไม่สมประกอบมัน
คนละกิวแต่อาริอันเดียวกันปะ
เฮ้ยระวังมีวันช็อตวันช็อตนะมีวันช็อตระวัง
มันเป็นไอ้เขียนคิ้วกับไททัน
ตรงผมตรงปิงตรงปิงมันช็อตตรงปิง
เหมือนมันมีสองคอมอ่ะเหมือนมันแยกเล่นเอาโพสต์ป่ะสองคิวแล้วก็เรียก
มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่ระวัง
กลับมาอย่ามากลับมากลับมา
regroup หน่อย regroup หน่อย
ตาตาตา regroup ตรงไหนปิงอ่ะ
regroup ต้อง ping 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 regroup ต้อง ping
คุณชายอย่า toxic คุณชายอย่า toxic
ไฟพอไฟพอไม่ต้องทำไฟพอ
อย่างน้อยผมก็รีเกียร์มาได้ค่าคนอยู่